สายช็อปต้องมีแอปเปรียบเทียบราคาสินค้า อันไหนคุ้มกว่า ไม่ต้องคำนวณ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขให้ปวดหัว เวลาเราไป Supermarket แล้วเวลาเราเลือกซื้อสินค้า เราก็จะดูว่าสินค้าชิ้นไหนคุ้มค่ากับเรามากที่สุดกันใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าปริมาณต่างกัน ราคาก็ต้องต่างกันทำให้เราคำนวณเลขยากมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งมันจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้แอป Better Deal ในการช่วยคำนวณให้ เริ่มจากโหลดแอปนี้ แล้วมาลองทำตามกันดูเลย เดี๋ยวไอซ์สื่อจะลองซื้อสินค้ามาดูสักชิ้นนะคะ ไอซ์จะเลือกมาทั้งหมด 2 แบบ เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าแอปไปคำนวณสินค้ากันค่ะ แอปจะขึ้นชื่อสินค้า A กับสินค้า B และมีไซส์ขนาดหรือปริมาณ และ price ราคา ให้เราได้ใส่ตัวเลขกันลงไปได้เลยค่ะ เช่น อันนี้นะคะ สินค้า A ปริมาณ 500 ml ราคา 17 บาท และสินค้า B ปริมาณ 1,500 ml ราคา 49 บาทค่ะ ใส่ครบแล้วระบบก็จะขึ้นมาให้ว่าสินค้าชิ้นไหนถูกกว่า อย่างที่ไอซ์สื่อกรอกลงไป จะเห็นได้ว่า B is 4% cheaper than A นั่นหมายความว่า B ถูกกว่า A 4% ค่ะ แต่ถ้าเราอยากเปรียบเทียบราคาสินค้าที่มากกว่า 2 ชิ้นก็ทำได้นะคะ กดไอคอนรูปบวกตรงนี้ เปรียบเทียบได้มากสูงสุดถึง 5 สินค้าเลยค่ะ แต่แอป Better Deal มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะคะ ส่วน Android ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ วันนี้ไอสื่อก็มีมาให้เหมือนกัน ชื่อแอปว่าเปรียบเทียบราคาง่ายๆ ซึ่งแอปนี้สามารถใช้ได้สูงสุดถึง 4 ชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวไอจะลองใส่ปริมาณและราคากันดูนะคะ เช่น ปริมาณ 275 ml ราคา 9 บาท และอีกอันนึง ปริมาณ 500 ml ราคา 21 บาท และอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ปริมาณ 1,500 ml ราคา 53 บาท ใส่ครบเสร็จแล้ว ระบบก็จะแสดงราคาต่อหน่วยมาให้ และสรุปให้เลยค่ะว่าแบบไหนถูกที่สุด แบบไหนถูกรองลงมา ถูกกว่ากันเท่าไหร่ ถ้าซื้ออันนี้จะประหยัดกว่าอันนั้นกี่บาทค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย แอปคำนวณมาให้เราแบบละเอียดกันเลยใช่ไหมล่ะคะ เพียงแค่เราใส่ตัวเลขปริมาณและราคาลงไป เราก็ไม่ต้องคำนวณให้มันปวดหัวอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ต่อจากนี้เราก็สามารถเลือกซื้อสินค้าที่ประหยัดและคุ้มค่ากันได้ง่าย ๆแล้ว เย้ ใครมีแอปเทคนิคดีๆ เจ๋งๆ แบบนี้อยากจะมาแชร์ให้กับไอซ์สื่อก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ส่วนใครถูกใจก็ช่วยกันกดหัวใจ แล้วก็กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ ได้ดูกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Follow กันไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย
เรียกได้ว่าใครเป็นสายช็อปควรจะมีติดตัวไว้เลยนะคะ เพื่อการซื้อของที่ประหยัดและก็คุ้มค่าสุดๆ และก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ